รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้คุณขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตรผู้ที่เขียนหนังสือ ชื่อน่าอ่านมากคือชื่อสมองเศรษฐี คนที่ติดตามรายการรักลูกถูกทางมาระยะหนึ่งจะทราบว่าคุณขุนเขามีความเข้าใจแล้วก็เรียนมาในเรื่องของการทำงานของสมอง แล้วก็เลยเขียนหนังสือเรื่องสมองเศรษฐีขึ้นมา แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าอยากจะให้ลูกเป็นคนที่ไม่ขาดแคลนถึงขนาดเป็นเศรษฐีเลย มีอะไรที่จะต้องทำเกี่ยวกับความคิดความอ่านในสมองของลูกด้วย อ่านจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ
เชื่อไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนฆ่าตัวตายมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นทุกข์มากที่สุดคือปัญหาเรื่องเงินนะครับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองของอเมริกาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับคนไทยก็ไม่ต่างกันครับถ้าเราไม่ปลูกฝังเรื่องเงินกับลูกตั้งแต่เด็กเนี่ยเชื่อเลยครับเชื่อผมว่าปัญหาที่จะตามมาในชีวิตเขาเนี่ยจะมาเป็นพรวนต้องขโมยเงินบ้างถูกโกงบ้างไปโกงคนอื่นบ้างปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเพราะตัวเองมีเงินไม่พอบ้างติดหนี้บ้างนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากระบบการใช้เงินที่ผิดพลาดนะครับสมองเศรษฐีเนี่ยผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อจะใช้เปลี่ยนแปลงสมองของคนที่คิดแล้วยิ่งคิดยิ่งจนเนี่ยนะฮะทำยังไงให้คิดแล้วเราเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินได้สมองเศรษฐีเศรษฐีเนี่ยไม่ได้แปลว่ารวยอย่างเดียวเศรษฐีภาษาบาลีมาจากเศรษฐังนะครับเศรษฐาแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีสมองอย่างผู้ประเสริฐหรือสมองเศรษฐีได้คือเราต้องมีทรัพย์มากสุขล้นพ้นทุกข์นี่คือสโลแกนนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่อยากให้ปลูกฝังลูกเรื่องเงินตั้งแต่เด็กฝึกให้เขาออมเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่าสมเด็จย่าเองก็ฝึกให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออมตั้งแต่ยังเด็กถ้าออมไม่ถึง สมเด็จย่าก็ถึงจะช่วยออกเงินให้เพื่อให้ในหลวงของเราเนี่ยได้ซื้อสิ่งที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นปลูกฝังนอกจากเรื่องความรักเรื่องวิธีคิดอย่าลืมปลูกฝังเรื่องเงินให้กับลูกแล้วเขาจะโตมาเป็นคนที่ทำให้ชีวิตตัวเองเจริญและทำให้ชาติเจริญไม่คอร์รัปชัน
เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงคำว่าเศรษฐีไปในทางที่ดีไม่ใช่เป็นเรื่องของคนที่เป็นเศรษฐีซึ่งไม่ใช่พวกฉันแต่เราคิดว่าเศรษฐีเป็นคำที่ดี ก็ต้องไปนึกถึงว่าจะเป็นสภาวะอย่างนั้น ก็ต้องดูว่าเราจะทำอะไรหรือช่วยลูกทำอะไรกับสมองของเขาได้เมื่อลูกยังเล็กๆอยู่ และกำลังเติบโตขึ้นกับสมองเศรษฐีอันนั้น พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง